สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแม่นุ่นกำลังจะมาหาน้องเพลงพิณนะคะเมื่อเช้ามาหอดบ้านเกือบสิบโมงเช้าพี่น้องเออและตอนนี้ก็ไปทำธุระอะไรมาเสร็จแล้วเรียบร้อยเวียกหลายแห้งพี่น้องเออกลับมาหอดบ้าน ตอนนี้ก็ถึงบ้านปู่ทองใสแล้วนะจ๊ะน้อยวินอยู่ในนี้เดี๋ยวเราจะเปิดประตูแล้วเข้าไปข้างในกันค่ะเฮ็ดอย่างนี้เนาะพิงพิน ช่วยมาพี่เออน้องที่ใสน้องที่ใสอ่าเออ
แม่
เพลงพิ
แม่
นแม่
แม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยัง่
นี
จ้า
จะคิดถึงแม่ไหม
จิม
รักไหมรักไหม
ด้า
อุ้ยไหนคะเอาจุ๊บจุ๊บก่อน
ลูก
เอาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนอืมอ่ะจุ๊บจุ๊บแม่อ่ะหอมแก้มแม่หน่อยหอมแก้มแม่อืมรักแม่ไหม
แม่
รักไหมจุ๊บ
แม่
จุ๊บก่อนอืมเก่งมากอุ้มเหรอคะอุ้มยังไงอุ้มยังไงยิ้มหวานหน่อยเออเออคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยค่ะ
<laughs>
คิดถึงจังเลยค่ะเออเออสวยไหมเออ
อุ้ย
อุ้ยแม่สวยไหม
อุ้ย
รักแม่ไหม
แม่
เออเออ
อะไร
เออเออเออผม
ผม
โอ้ยแม่มัดผมให้เหรอ
<laughs> อุ้ย
อ่านั่งลงค่ะโอเคมัดเนาะ
โอ้ย
ทำไมย่ามัดให้ไม่สวยเหรอ
ผมผมมาสิ
โอ้คิดคิดถึงเหรอคะคิดถึงคิดถึงแม่มัดผมเหรอคะ
ถูกถูก
โอเคเนาะแต่มัดผมให้เนาะโอเคอ่ะนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆอืมให้มัดผมให้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหม อุ้ยฝ่องแม่บ่หนูเออมาหอดมัดผมก่อนเลยอันดับแรกเบิ้งอยากกิน
อุ้ยออก
มา พาไปหาป๊าป๊าเร็ว ไปไหม เอาไปคลายออก หมดยัง เก็บ ทีนี้เก็บ เอาเก็บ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  ว้าว
กำลังมาสิ โอ้ยผมสวยจังเลย
ว้าย
จิ๊บว่าสิใส่จิ๊บพร้อมโอ้
ใส่ละกิฟอยู่ไหนไปเอากิฟมาไปเอากิฟมา
ยมีจิ๊บบ่เนาะบัด โอ้ย เนาะมีจิ๊บบ่ล่ะบัด
คือหลักสวยล่างงามแต่คะรอบเนี่ย
เอามัน มันมีอยู่
ไหนกิฟเอาให้แม่ติดอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนั่นไงนั่นนั่นนั่น
ใส่นี่ได้ไหม ใส่นี่ใส่นี่
มามาแม่ติดอ่ะนั่งลงค่ะ
โอ้ย
นั่งลงนั่ง นั่งลง เอ๊ะเอา ติดกิฟเหรอคะ มาแม่ติดให้ ติดกิฟสวยๆเนาะ โอเค
ของกับบ่ต้องเอาไปได้เนาะซั่นเนาะ
เออมามามา หนึ่งสอง สามว้าว ไหนไหนสวยไหม เออยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานอ่ะยักคิ้วด้วยโอ้ยเก่งมาก ต่อไปหาป๊าป๊าโอเค บายบายย่าก่อนบายบายย่าก่อน
โอเค เก็บ
บายบายย่าก่อน เอาเก็บเก็บเก็บเอาเก็บเอาวางไว้ค่ะ
เก็บเก็บเก็บ
อ่าวางไว้โอเคบายบายย่าก่อน ไม่ต้องเอาแล้วพอแล้วมานี่มา หาป๊าป๊าไหมคะ ไปไหม อ่ะบายบายย่าย่า จุ๊บจุ๊บด้วย โอเค